สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับแนะนำแอปนะครับในการติดตั้งนะครับ Google นะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มี GMS ในตัวนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะไปดูคลิปของที่อื่นมาแล้วเยอะแยะมากมาย วันนี้ผมก็เลยจะทำคลิปแนะนำให้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ลองดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Google Space นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับลักษณะการทำงานคล้ายๆกับตัว Dual Space นะครับ ก็คือจะเป็นการจำลองเครื่องนะครับ เพื่อหลอก Google ว่าเออเป็นเครื่องที่สามารถลง GMS ได้ หรือว่ามี GMS ในตัวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับก็คือเราต้องเข้ามาในแอปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวแอปต่างๆมากมายนะครับ ก็จะมี Play Store นะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทุกๆอย่างเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัว ไลน์ ตัวอะไรก็สามารถใช้ได้นะครับนะฮะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปที่ต้องการได้ทั้งหมดจาก Play Store เหมือนกันนะครับ แต่บางตัวอย่างเช่นอ่ะสมมุติ YouTube อย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะมี YouTube Van อยู่แล้วด้านนอกนะครับ อาจจะใช้งานสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าแอปเนี้ยไม่สามารถที่จะลากเพื่อทำ shortcut ได้เหมือนกับตัว Dual Space นะครับ สมมติเราลากขึ้นไปเงี้ยไม่มีไม่มีเอ้ยทำ shortcut นู่นนี่นั่นไม่มีนะครับมันต้องมาใช้งานในนี้ ซึ่งยุ่งยากมากนะครับนะฮะแล้วก็หน้าจอก็มีประมาณนี้นะครับ การใช้งานยังมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นแบบผมลองแชร์อย่างเงี้ยฮะ location อย่างเงี้ยก็ไม่มีนะครับ กด location ไม่มา ถึงแม้จะไปอนุญาตแล้วก็ไม่มานะครับ แล้วก็ส่วน ไลน์ ส่วน ไลน์ นี่คุยกันได้ไม่มีปัญหานะครับ คุยกันได้นะครับอินสตาแกรมอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมด แต่ไม่ดีตรงที่ว่าไม่มีการแจ้งเตือน สมมุติว่าเวลาเขาไลน์เข้ามานะครับ มันจะไม่ไม่มีอะไรดังเลยนะครับ เราต้องกดเข้ามาดูก็จะมีแบบเออมีตัวเลขให้กดอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ก็อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ใช้สำหรับความจำเป็นเท่านั้นนะสำหรับเครื่องที่ไม่มีนะครับ GMS นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับสำหรับแอปต่างๆที่สามารถใช้งานโดยไม่จำเป็นต้องมี GMS ได้ก็อย่างเช่น Facebook อย่างนี้นะครับ เราก็โหลดมาลงได้เลยนะครับ ก็ไว้ด้านนอกนะครับ เป็นแอปเสริมปกติเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ อันไหนที่จำเป็นต้องใช้ Google ก็อยู่ในนี้ก็เราก็พยายามใช้มันแล้วกันนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ โอเค ผมมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมลบให้ดูก่อน ลบออกไปเลยนะครับ การติดตั้งนะครับก็จะมีวิธีง่ายๆ ดังนี้นะครับ เข้าเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ bit นะฮะเดี๋ยวลิงก์ก็ตามใต้คลิปนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับเพื่อนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ใน ไฟล์นะครับ นะครับไฟล์ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เบราว์เซอร์นะครับเพื่อนๆก็กดค้างที่ตัว zip นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับแล้วก็แยกไปที่นะครับ ตกลงนะครับพอตกลงเสร็จก็จะมีโฟลเดอร์อย่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับกดเข้าไป วิธีลงนะครับก็เข้ามาที่ ดาวน์โหลดเบราว์เซอร์นะครับ โอเคติดตั้งไปเลยครับทีละตัวนะครับ โอเคเสร็จสิ้นก่อนนะครับลงอีกตัวหนึ่ง เสร็จสิ้นโอเคเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราเราใช้งานเรากดตัวนี้นะครับไม่ต้องเอาตัวสามสิบสองบิตนะครับ กดเข้าไป มันอนุญาตแล้วก็อนุญาตหมดนะครับ เรียบร้อยนะฮะรอมันโหลดอยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เรากดอันนี้นะครับเพื่อที่อันดับแรกคือต้อง sign in เข้าไปใช้งานนะครับ ก็ลงชื่อใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มันก็จะตรวจสอบข้อมูลเล็กน้อยนะครับ ตามขั้นตอนทั่วไปนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราลงชื่อเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่ Play Store ตามปกติแล้วนะครับ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับหรือว่าจะกดตรงนี้แล้วดาวน์โหลดอีกทีนึงก็ได้นะครับสำหรับแอปที่มันทำเป็น shortcut ให้เราเรียบร้อยนะครับชั่วโมง Gmail ก็ใช้ได้นะครับ เอาละครับขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะโคลนแอปเข้ามาเพิ่มได้นะครับ ที่อยู่ภายนอกนะครับที่เราลงไปแล้วสามารถโคลนเข้ามาเป็นอีก Account หนึ่งเพื่อใช้ในนี้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเป็นแอป คู่แฝดประมาณนี้นะครับ ลงชื่อได้สอง Account นะครับโอเคครับวิธีการใช้งานและวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ นะฮะและอีกนิดนึงนะครับผมเสริมหน่อยตัว ไลน์ เนี่ยผมลงแล้วมันไม่สามารถใช้ location ได้นะครับอาจจะเป็นข้อเสียมันด้วยนะครับโอเค เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ